คุณตึงคะ
นี่นะ
คุณตึงกับดิฉันขอเคลียร์เวทีให้เลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเดี๋ยวขอหลบก่อนนะ
โอ้โห
ใครใครหลบตรงไหนครับ จอดหรือยังครับ
อยู่ตรงนั้นพอดีเป็นเป้าให้เลยนะคะคุณตึง
เดี๋ยวขอหลบหน่อยนะ อันนี้ทุกคน ห้ามกระพริบตานะครับ ช่วงแรกนี่ห้ามกระพริบตานะครับช่วงที่สองนี่ห้ามหลับตานะครับ
วันนี้พี่โหน่งของเรามาพร้อมกับบิโก้นะคะม้าคู่ใจนะคะ การแสดงชุดนี้ต้องใช้ทักษะนะคะ
ลองลองใจม้าก่อนฮะ
โอ้โห ต้องรู้ใจกันเป็นอย่างดีเลยนะคะสำหรับม้าและก็คาวบอยบนหลัง อย่าปรบมือให้คุณโหน่ง